ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจลูก้า ดิมาซิโอจากสกายสปอร์ตยืนยันเอซีมิลานวางดาวินนูนเยสเอาไว้เป็นตัวเลือกสำหรับการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกของพวกเขาในซัมเมอร์นี้ ตามที่นักข่าวชาวอิตาลีเปิดเผยมิลานกำลังพยายามเซ็นสัญญากับกองหน้าของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นตัวเลือกแรกในแนวรุกของลอสโซเนลี่แต่การเจรจายังคงเป็นเรื่องยากเนื่องจากค่าตัวของเขามีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวการเซ็นสัญญาที่อาจเกิดขึ้นยังคงมีความซับซ้อนเนื่องจากอัลฮิลาลทีมจากซาอุดิอาระเบียก็สนใจในตัวของนูนเยสเช่นกันมิลานได้พูดคุยกับกองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้แล้วสโมสรซาอุดิอาระเบียยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่ยังคงให้ความสนใจกองหน้ารายนี้อยู่อย่างมากในเวลานี้ AI ฟันธง2แข้งใหม่ลิเวอร์พูลติดทีมยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก 2025-2026 ศึกพรีเมียร์ลีก 2025-2026 จะเริ่มเปิดฉากฟาดแข้งกันในช่วงกลางเดือนนี้แล้วและแม้ตลาดนักเตะยังเปิดอยู่จนถึงต้นเดือนหน้าโดยทุกทีมยังสามารถเสริมทัพได้แต่ล่าสุดกีฟมีสปอร์ตได้นำ AI มาหาคำตอบถึง 11 นักเตะที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในแต่ละตำแหน่งโดยนับรวมนักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาในซัมเมอร์นี้ด้วยและจากรายชื่อทีมยอดเยี่ยมปรากฏว่าเจเรมี่ฟริมปงกับฟลอเรนเวียสสองขุนพลใหม่ของหงแดงที่ย้ายมาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทั้งคู่ถูกเลือกให้เป็นแบ็คขวาและกองกลางที่ดีที่สุดนอกจากนี้หงแดงในฐานะแชมป์พรีเมียร์ลีกมีตัวแทนติดโผชุดนี้มากที่สุดเช่นกันรวม 5 ราย 11 นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกก่อนออกสตาร์ทซีซั่น 2025-2026 ผู้รักษาประตูมัตเซลจากฟอเรสต์กองหลังเจเรมี่ฟริมปงจากลิเวอร์พูลเฟอร์กิลฟานไดจากลิเวอร์พูลวิลเลียมเซลบาจากอาร์เซนอลอันโตนีโรบินสันจากฟูแล่มกองกลางไรอันกราเฟนแบกจากลิเวอร์พูลบูโน่แฟร์นันจากแมนเต็ดฟลอเรนเวียตจากลิเวอร์พูลกองหน้าโมฮาเหม็ดซาลาห์จากลิเวอร์พูลเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนซิตี้อเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิล กองกลางลีกผู้ดีใครแพงสุดประวัติศาสตร์ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ฉันอยากไปเหยียบแอนฟิลด์โดยเจบาร์ตำแหน่งกองกลางคือหัวใจของแต่ละทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ยอมจ่ายมหาศาลไปดูกันว่าใครซื้อมาแพงสูงสุดเวลานี้ตั้งแต่เริ่มลีกสูงสุดเมืองผู้ดีศักยภาพจับจ่ายแบบเต็มข้อก็ทำให้มิดฟิลด์คือพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ช่วงชิงกันหนักหน่วงทั้งตัวผู้เล่นดีๆหรือราคาระดับก้าวกระโดดกองกลางยุคนี้ต้องอเนกประสงค์เป็นได้ทั้ง playmaker pressing ฉลาดแย่งบอลเก่งและตัดสินผลชนะให้ทีมเมื่อลูกออกจากเท้าหากใครคุณสมบัติครบรับรองต้องมีทีมใหญ่กล้าจ่ายซื้อร่วมงานซึ่งเชื่อหรือไม่ก็ตาม 5 ผู้เล่นค่าตัวแพงสุดลีกเวลานี้คือกองกลางเว็บไซต์ Transfer Market นำไปไล่เรียงดูกัน นำมาโดยโฟเรนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกลิเวอร์พูลที่เพิ่งเข้ามาซัมเมอร์นี้ค่างวดของแข้งดอยทุบสถิติของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อซื้อจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น125 ล้านยูโรส่งถึงหน้าสนามแอนฟิลด์ ต่อที่ลำดับ 2 เอนโซ เฟร์นันเดสกองกลางแชมป์โลกของเชลซีถูกซื้อจากเบนฟิก้าเมื่อตลาดต้นปี 2023 เรท 121 ล้านยูโรอาร์เซนอลเป็นเจ้าของสถิติลำดับ 3 ซื้อเดแคนไรท์จากเวสต์แฮมเมื่อซัมเมอร์ 2023 ราคา 116.6 ล้านยูโรที่ 4 ยังเป็นทีมสิงห์บลูร่วมหัวร่วมหางมอยเซสไกเซโรจากไบรตันซัมเมอร์ 2023 เช่นกัน 116 ล้านยูโรลำดับ 5 คือปอป็อกบาที่แมนเต็ดซื้อจากยูเวนตุสสนนราคา 105 ล้านยูโรเมื่อปี 2016 แมนซิตี้เป็นเจ้าของสถิติลำดับ 6 ตอนซื้อเควินเดอบรอยที่ต่อมากลายเป็นตำนานสโมสรจากโวล์ฟสบวร์กเมื่อปี 2015 เรท 75 ล้านยูโร กาลอส กาเซมิโรมิดฟิลด์แมนเต็ดมาที่ 7 เรท 70.7 ล้านยูโรจากเรอัลมาดริดซัมเมอร์ 2022 สดสดร้อนร้อนอาร์เซนอลซื้อมาตินซูเบเมดี้จากเรอัลโซซิดาดมาตลาดหน้าร้อนนี้ 70 ล้านยูโรอยู่ที่ 8 ร่วม เพราะเท่ากับตอนลิเวอร์พูลสอยโดมินิกโซโบสไลจากอาร์เบไลป์ซิกปี 2023 และแมนซิตี้ซื้อโรดี้เมื่อปี 2019 จากแอตมาดริดเป็นอันว่าครบท็อป 10 กองกลางค่าตัวแพงสุดพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กวาดสายตาดูแพงจริงสมคุณภาพฝีเท้าทุกราย ก่อนจะมาถึงอูโก เอกิติเก้ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์สิงห์สนามจริงโดยยักษ์เดนซัมเมอร์นี้ถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่วุ่นวายที่สุดของลิเวอร์พูลในแง่ของการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมของอาร์เนอร์ สล็อตนายใหญ่ชาวเนเธอร์แลนด์เข้ามาคุมทีมเมื่อปีที่แล้วและซื้อนักเตะใหม่ร่วมทีมแค่คนเดียวเท่านั้นก็คือเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งก็ไม่ได้อยู่ใน 11 คนแรกแต่ก็สามารถพาทีมประสบความสำเร็จไปถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างยอดเยี่ยมผู้เล่นหลายคนย้ายออกไปอย่างควีวิน เคลเลเฮอร์และแนทฟิลิปแต่ไม่ได้เป็นตัวหลักอยู่แล้วที่น่าเสียใจคือในรายของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนที่ตัดสินใจลาทีมเมื่อหมดสัญญาแต่นั่นคือวิถีของฟุตบอลแต่ทีมก็สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆด้วยการเสริมทีมอย่างน่าสนใจทั้งโฟเรนเวียส เจเรมี่ฟริมปง มิลอส เคอร์เคส และอาร์มิน ปิซี่ บวกกับจอร์จี้ มาบดัสวิลลี่ที่เซ็นสัญญามาก่อนหน้านี้แล้ว และล่าสุดกับอูโก เอกิติเก้กองหน้าที่จะเข้ามาเป็นตัวความหวังในการทำประตูเพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาโมฮาเหม็ด ซาลาห์มากจนเกินไปเหมือนอย่างที่ผ่านมา กองหน้าวัย 23 ปีจะกลายเป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสคนที่ 7 ของลิเวอร์พูลซึ่งวันนี้เราจะย้อนกลับไปดูว่า 6 คนแรกนั้นมีใครกันบ้างแบ็กหน้าดีโอเมดหลังสร้างชื่อกับโอแซแถมยังเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก 1998 ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลภายใต้การนำของเชราอูริเย่ที่เป็นคนชาติเดียวกันในราคา 3 ล้านปอนด์แบ็กหน้าดีโอเมดประเดิมเกมแรกในนัดพบซันเดอร์แลนด์และทำให้แฟนได้ตื่นเต้นด้วยจังหวะตีลังกายิงแม้ภาพช้าจะแสดงให้เห็นว่าบอลข้ามเส้นก่อนโดนสกัดออกมาแต่ด้วยสมัยนั้นยังไม่มี VAR เหมือนปัจจุบันเลยไม่ได้ประตูอย่างไรก็ตามในช่วงเวลา 2 ปีครึ่งกับสโมสรจบลงด้วยความผิดหวังและได้ลงเล่นเพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นแถมยังเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอีกสุดท้ายก็ไม่สามารถยืนหยัดในทีมได้จนกระทั่งโดนปล่อยให้อาซักซิโอยืมตัวในเดือนมกราคม 2003 กระทั่งหมดสัญญาและแยกทางกันไปอองโตนี่ เลอตาเล็กกองหน้าชาวฝรั่งเศสคนที่ 2 ที่เชลาโอลิเย่ดึงมาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ก็คืออองโตนี่ เลอตาเล็กในปี 2022 โดยในเวลานั้นเขาถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามองว่าจะก้าวขึ้นมามีเส้นทางอาชีพที่สดใสลิเวอร์พูลเลือกที่ปล่อยให้เลอตาเล็กกลับไปเล่นกับเลออาฟอีก1ปีก่อนจะกลับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการในปีถัดมาแต่ช่วงเวลากับสโมสรก็เป็นไปอย่างยากลำบากทำได้แค่ประตูเดียวจาก 32 เกมถึงกระนั้นเขาก็ยังได้ชื่อว่าเป็นขุนพลของทีมในชุดคว้าโทฟี่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2005 แม้ว่าในฤดูกาลนั้นจะเจ็บยาวมาตั้งแต่เดือนมกราคมก็ตามฟอร์ลองซินีมาปง โก ย้ายมาร่วมทีมจากเลออาฟด้วยวัยเพียง 17 ปีหลังจากสร้างชื่อมากับเลออาฟถือเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกันกับอองโตนี่เลอตาเล็กนั่นเอง อันที่จริงแล้วฟอรงซิเนมาปงโกถือเป็นแข้งดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่ง เป็นที่ดึงดูดใจแมวมองและทีมงานของเชลาโอลิเย่อย่างมาก แต่ช่วงเวลาในทีมแอนฟิลด์เขาต้องดิ้นรนกับการแย่งตำแหน่งตัวจริงในทีม ด้วยช่วงเวลานั้นทีมมีปีเตอร์เคาและเฟร์นันโด มอริเอนเตสอยู่ในทีมทำให้เขาไม่ได้โอกาสมากนัก ปิดฉากกับสโมสรด้วยผลงาน 9 ประตูจาก 65 เกม อยู่ในชุดที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและยูฟ่าซุปเปอร์คัพ นิโคล่า อาเนลกาก้าวขึ้นมาเป็นดาวยิงเบอร์ต้นๆของโลกภายใต้การปลุกปั้นของอาร์แซน เวนเกอร์ที่อาร์เซนอล แต่การตัดสินใจย้ายไปเรอัลมาดริดในปี 1999 กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้อาชีพของเขาเริ่มถอยลงอย่างรวดเร็ว หลังอยู่กับราชันชุดขาวเพียงปีเดียวเขาก็กลับไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงสโมสรเริ่มต้นก่อนที่จะมาอยู่กับปืนใหญ่ แต่ด้วยความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่กับหลุยส์เฟร์นันเดสที่ทำให้เขาโดนปล่อยให้ลิเวอร์พูลยืมตัวใช้งานในเดือนมกราคม 2022 ช่วงเวลาที่กลับมาเล่นอังกฤษไม่ได้จุดประกายอาชีพของเขาให้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งแต่อย่างใด และทำได้เพียง 5 ประตูจาก 22 เกม หลังจากนั้นก็กลายเป็นนักเตะพเนจรที่ค้าแข่งกับอีกหลายทีม ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้ เฟเนบาเช่ โบตัน เชลซี เซี่ยงไฮ้เซินหัว ยูเวนตุส เวสต์บรอมวิชอัลเบียน ก่อนไปปิดฉากกับมุมไบซิตี้ในอินเดีย ชิบิลซิเซ่ถือว่าเป็นกองหน้าชาวฝรั่งเศสที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดหลังย้ายจากโอแซมาร่วมทีมเมื่อปี 2004 ด้วยค่าตัว 14 ล้านปอนด์ซึ่งในตอนนั้นเขาก็สร้างชื่อให้ตัวเองมาพอสมควรในลีกเอิงเขาเป็นหนึ่งในคนที่สังหารจุดโทษตอนที่ดวลกับเอซีมิลานในเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2005 และทำ2ประตูใส่ CSKA มอสโกช่วยทีมชนะ 3-1 ในนัดชิงถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกด้วยผลงานในภาพรวมของชิบิลซิเซ่มีทั้งดีและแย่ โดยส่วนใหญ่เขาถูกจับไปเล่นเป็นตัวรุกทางริมเส้นมากกว่า ที่จะเป็นกองหน้าตัวเป้าด้วยความเร็วที่มี สุดท้ายอยู่กับทีมได้ 2 ปีก่อนจะถูกปล่อยให้มาร์เซย์ยืมตัวใช้งานในปี 2006 กระทั่งย้ายถาวรในปีถัดมา ดาวิด เอ็นก๊อกกองหน้าวัย 19 ปีในตอนที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลเมื่อปี 2008 ถูกขนานนามเป็นนิวดิเย่ ดอกบาด้วยความเร็วและความแข็งแกร่งทำให้แฟนบอลคาดหวังว่าเขาจะทำผลงานได้ดีแบบดาวยิงเชลซี แม้จะไม่ได้ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำมากมายที่ตัวเลข 19 ประตูจาก 94 เกม แต่ภาพรวมของเขาไม่ได้ขี้เหร่เลย มีความวูบวาบโฉบเฉี่ยว แต่ก็อย่างที่ว่านี่คือช่วงเวลาที่หงส์แดงกำลังพยายามกลับมาสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง และนั่นไม่เพียงพอในปี 2011 ลิเวอร์พูลทุ่มเงินดึงทั้งหลุยส์ ซัวเรสและแอนดี้แคโรเข้ามาเสริมทีม ทำให้เส้นทางของเขากับสโมสรต้องจบลงด้วยการถูกขายให้กับโบตันวันเดอเรอร์ไป หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ